พี่น้องได้ๆก็ไม่เห็นสร้างแต่งผมยูกิแล้วเนาะค่ะ พี่น้องว้ายน้องมากกี้เนาะค่ะฤฤดีมาก
สวัสดีค่ะพี่น้อง
ไหนๆก็ขอสอจักบาทได้นะ
สอนมาตัวแม่
นี่เลยตัวผู้อ่นเฮ็ดผมแต่งหน้าเนาะ
แมนจ้ะ
แต่งหน้าน้อง
น้องยุกิ
ยูกิเนาะค่ะ เป็นจังไดเอาเว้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 าบ่ให้น้องได้ยินก็ได้ <laughs> เอาเฮ็ดผมเฮ็ดผมน้องยูกิมีความหนักใจบ่เวลาไปงานไปหยังไปนู่นนี่นั่น
จ้ะ ก็หนักใจค่ะแม่เพราะว่าน้องเป็นคนง่ายๆค่ะเฮ็ดส่งได้ให้ก็ได้
แม่นบ่ น้องยูกิเรื่องมากไหม
ไม่เรื่องมากค่ะน้องยูกิไม่เรื่องมาก แค่น้องยูกิจะมี reference มาให้เราทำทุกวัน
เออ เอ้า แสดงว่าทรงผมแต่ละทรงผมนี่เขาน้องจะบอกช่างเองใช่ไหม
น้องจะบอกช่างเอง เพราะว่าช่วงนี้นางก็จะน้องก็จะอยู่กับโทรศัพท์ของน้องแล้วน้องก็จะไปเห็นคนนั้นทำคนนี้ทำน้องก็อยากทำบ้างอะไรบ้าง
เออ เออ
น้องก็จะเอามาให้เฮ็ดค่ะ
อ๋อเอ้า
แม่
นึกว่าช่าง นึกว่าสร้างคิดเองว่าวันนี้ไลฟ์นี้ยูกิทำทรงนั้นทรงนี้ไม่ใช่ ใช่ไหมเอ้า
เป็นบางสุดค่ะพี่อ้อน
บางอ๋อ
แมนค่ะ คือจังชุดโชว์สิใส่ชุดไทยจังสิสร้างก็จะเป็นคนออกแบบให้อยู่แตมากัน เมื่อใดใส่ชุดแบบแฟชั่นกุ๊กกิ๊กน่ารักนี่สิค่ะ
เออ ทรงผมนั่งบอก
น้องก็น้องก็จะมีในหัวของน้องเองมาเลยว่า อยากได้แบบนั้นแบบนี้แมนค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าน้องเป็นผู้หญิงสวย
เออ เออ แล้วกี่แล้วทรงผมอ่ะ ทรงผมแบบว่าแต่ละวันน่ะ คิดยังไงแบบว่าดูจากอะไรถึงอยากทำนู่นนี่นั่น เออ
ดูจาก
อยากทำ
ศิลปินที่เราชื่นชอบค่ะ
เอาเหรอ อยากทำกับอ๋อ
แมนค่ะ
คิดเอง แล้วว่าบอกช่างมีไหมบางวันช่างทำไม่ได้
อืม
ไม่มีเลยค่ะเพราะแม่มาร์คเป็นคนเก่ง
ใช่ปาดสร้างเก่งตัวนี่ทรงพิสดารก็เฮ็ดได้แม่นบ่
ได้ค่ะ
เออทรงร้องเพลงทรงอิหยังนี่สร้างเฮ็ดได้หมด
ได้หมดเลยค่ะ
โอ้ปาดมีหายกันบ่ยามเฮ็ดผมแต่งหน้ามีหายกันบ่
บอบอมี่ค่ะ เพราะว่าแม่มาร์คเป็นคนใจดี
ใจดีเห็นเห็นหน้าอย่างนี้ใจดี
แมนค่ะเห็นหน้า
เอาแม่คือว่าจังสัน
โหดๆจังสินี่ใจดีที่พี่น้อง พี่น้องฟังเอาเด้อผู้ใดใจร้ายเด้อบ่แม่นเจ้าของซ่องบ่เนาะใจร้ายเด้อเนาะ
เออ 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 แต่ว่าแต่ว่าชอบทุกทรงใช่ไหมที่แม่มาร์คทำ
ใช่ค่ะ
แต่งหน้า โอเคไหม
โอ้ยโมเมนโอเคเหรอแม่
สร้าง สร้างเป็นจั่งใดสร้างเอาบอกบอกพื้นสร้างให้ให้แม่ฟังแหน่
แม่ปังที่สุด
เออสร้างหรือดีมากนี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หน้า ผม เป๊ะ
เป๊ะทุกอย่างค่ะ
แต่ว่าออกแบบโดยบางมือก็เป็นกีแม่นบ่
ใช่ค่ะ
กีคิดเองว่าอยากทำโน่นนี่นั่นเนาะค่ะพี่น้อง นี่ นี่คือ
แต่ว่าแต่ว่าถ้าจะติดต่อแม่ก็
เออ อืม
ได้นะคะใคร
เออติดต่อผ่านน้องกีก็ได้เนาะอืม
ใช่ค่ะผ่านหนูก็ได้
อืม
แต่ว่าอย่าให้มันตรงกับวันไลฟ์สดนะคะ เพราะว่าหนูจะหนูจะไม่มี
หนูจะขาดหนูจะขาดคนทำผมแต่แต่งหน้าใช่ไหมคะ ตั้งแต่ตั้งแต่แม่มาทำผมให้นี่ กับทำหน้าแต่งแต่งหน้าให้รู้สึกแบบว่า พอใจมากใช่ไหม
ค่ะ
นี่เนาะค่ะพี่น้องผู้อยู่เบื้องหลังนี่
ที่แรกกันเราว่าหนูกับขีดยานเรา
เออ
เราคือผมบ่หมอมน้ำน้องบันนี้
เออ
มามือแรกไหมแม่ไล่อันไล่
เออ
ไลฟ์เจ็ดไลฟ์เจ็ด
แปดเออไล่เจ็ด
ไรเจ็ดท่านเด็ท่านเด็แต่งหน้าอีกกี่เด้เนาะไรเจ็ดเฮ้อ
ค่ะ
ไลฟ์เจ็ดได้แต่งมือแรกไม่ได้แต่ง
แต่งก่อน
มือที่สอง
เพราะว่าไลฟ์เจ็ดเราไลฟ์สามวันเนาะ
ใช่ค่ะ
มือที่สองมือที่สามค่ะเลยเริ่มแต่งน้องยูกิตั้งแต่ไลฟ์ที่เจ็ด
เออ ไรที่เจ็ด
แมนค่ะ
เราการรับงานรับงานรับเชิญนี่ก็เป็นก็เป็นก็เป็นมากกี้หมดเลย
ก็เป็นหนูตลอด
เป็นฤดีมาศหมดเลย
ตลอด
ใช่ค่ะ
ป๊าดเนี่ยเนาะเราบ่ได้เฮาได้เฮ็ดสัญญากันบ่ว่าที่เขาไปรับงานนอกเขาสิจั่งใดล่ะกี้
โอ้ยให้ให้แม่รับเลยค่ะ
เออ
เพราะว่าก็ช่วยๆกัน
แต่แต่ว่าอย่าให้ตรงกับเราเนาะ
ค่ะ
คือบีบคอเลยล่ะตอนนี้ คือตอนนี้คือช่องพี่ช่องแม่อ้อนอัชราคือเป็นหลักฐานแล้วว่าบีบคอไว้เลยนะ ถ้าเธอรับงานซ้อนคือกลับไปดูคลิปในช่องแม่อ้อนอัชราได้เลย
กลับไปดูนี่นะคะนี่นะคะนี่นะคะ
ไม่ได้นะคะแม่
ช่างแต่งหน้านะคะ นี่คือซุปตา นี่คือซุปตาของเรานะคะเออนี่
อุ้ยสุกตามาสั้นเลย
นี่คือช่างแต่งหน้าของเรา น้องฤดีมาศกับน้องยูกินะคะ
ค่ะ
ทายเบื้องหลังให้พี่น้องเบื้องวานนี่แหละค่ะความสนิทสนมกัน สนิทกันแห้งพี่น้อง จกตาพากันเฮ็ดผมแต่งหน้าจกตาพี่น้อง
อันหนึ่งมวนกรุ๊ปที่พี่น้องเอ้ยอยู่แบบครอบครัวค่ะ
เออ มือแรงกับสิมีอีกเนาะค่ะกลุ่มปิดกลุ่มปิดกลุ่มที่ยี่สิบสามเออ แต่งหน้าแฟนซีอะไรก็
รับหมดค่ะแม่ รับหมดเลย
เออ ที่
เพราะเหตุใดอยู่ค่ะ
ที่กีบเป็นผีเป็นอะไรก็มากกี้หมดเลย
ก็ก็ก็นี่แหละค่ะ
แม่ทั้งหมดเลยค่ะ
ใช่ไหม
เป็นผีเป็นคนดีเป็นบ้าเป็นสะดิ่งเป็นหยังหนูเมิร์ดค่ะ
เอาเป็นอันหมากตูมกับยุนี่ตัวนี้
แมนเมิร์ดอยู่นี่ค่ะ
อ๋อนี่นี่
แก้วน้ำมากแม่
แก้วนามากับยุนี่
แก้วนามา
แมนค่ะ
ป้าดเนี่ยเนาะค่ะสร้างสร้างพี่น้องแต่งหน้าเฮ็ดผมเนาะค่ะ ติดต่อได้ค่ะ ติดต่อผ่านปิดช่องพี่อ่อน ช่องน้องกีหรือว่านู่นนี่นั่นได้เนาะค่ะพี่น้อง
ได้หมดค่ะได้หมดเลยค่ะ ได้หมดเลย
นะคะเบื้องหลังเนาะค่ะอยากเห็น อยากเห็นหน้าคักๆชัดๆเนี่ยค่ะจังน้อยเขาก็กลายเป็นคู่จิ้นที่ไหนบุ
ว่า
ว่าไปพี่น้อง
บ่ได้ บ่ได้
บ่ได้ค่ะ
จิ้นจิ้นช่างจิ้นช่าง ช่าง
แมนค่ะ ติดตามซางแมนค่ะ
ช่างแต่งหน้าอืม ช่างแต่งหน้ากับศิลปินนะคะ
สามีสองคนพี่เฟิร์สกับพี่มาร์ค
เออแล้วก็มีน้องเฟิร์สอีกคนนึงเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
น้องเฟิร์ส
แต่น้องเฟิร์สยังไม่มา
ลูกสาวนั่นน่ะอืม
เฟิร์สตัว F ใช่ไหมแม่
เฟิร์สตัว
อืม
F
M F
เออ
ว้าว
น้องเฟิร์สนี่ก็ก็ทำอุ้ยเห็นบอก <laughs> เอาแค่นี้ค่ะพี่น้องขาให้เห็น
เขาไปที่เขาวุ่นวายค่ะ
ให้เห็นซุปตากับบันสร้างแต่งหน้าระดับโลกเนาะค่ะพี่น้องนี่ค่ะพี่น้องเบื้องหลัง เบื้องหลังนี่ก็นี่ก็จิ้นอีกคู่หนึ่งนะคะ น้องแพรวน้องแบงค์คู่จิ้นอะไรของเราวันเนี้ย
พอบอค่ะ
ฮะคืออย่าง
พอบอ
พบรักครับพบรัก
พบรักนี้
พบรักหรือว่าย่อมาจากพาวแบงค์หรือว่าพ่อบอก็ได้จ้ะพอบอนะคะพ่อบอ
พ่อบอ พ่อบอพ่อบอพี่น้อง ซ้อมยัง
ฝากช่องด้วยนะคะ
คู่จิ้นรุ่นใหญ่
เออ คู่จิ้นใหม่
คู่จินรุ่นดึกจะ
มือแรง
รุ่นดึกรุ่นดึก
มือแรงมือแรงชุดหมอลำพี่น้อง นี
ชุดลำจ้ะ
่
เจอ
ชุดลำ
ชุดลำซ้อมเพลงอย่างซ้อมเพลงอย่างคูณปะ
กันครับ เพลง
ซ้อม
เพลงคู่
คู่ใหม่นะครับอุบไว้ก่อนนะครับ
เพลง
อ่า
อุบอิบอุบอิบจ้า
โอเค
เจอกันในไลฟ์สดครับ